พี สอง นี่แหละ อี พี สอง เอาล่ะ โอเคแล้ว เราอยู่ด่านเรือ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ด่านเรืออยู่ แต่เป็นคุณยายคนใหม่ คุณยายคนนี้ อืมรอไปได้แล้ว next ไม่นะคุณยายเหลือภารกิจสุดท้ายแล้วเราต้องรีบช่วยมันไม่ เปิดมาก็เพลเลยเหรอวะ เสียงเพลงโคตรดังเลย ไม่ ฝรั่งคนนี้บ่พอใจอย่างแรง แต่เราก็แต่งตัวฝรั่ง ไปเด็กอู้เด่นเลย คราวที่แล้วเราได้ประสบ นั่นมันอะไรวะนะทำไมยังมีเด็กกับยายแก่อยู่ตรงโอ้ยังไม่ได้โหวตเลย ไม่รู้ว่าใครจะได้เป็นฮะ โอ้ หมูฮ่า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  เปลือกหอยเชลล์ เอาละภารกิจแรกเราต้องตามหาเหรียญ อืม เพชร อ้า ยายแก่เออเฮ้ออืม มัมมามีย่า เฮ้ยคุณยายไปไหนวะคุณยายลงชั้นล่าง อืมเราได้ประสบการณ์จาก อี พี หนึ่งมาแล้วเว้ย เสียภารกิจ เรียบร้อย อู้ของดีเลยนะเนี่ย เออว่าแต่คุณยายอยู่ไหนเอ่ย I see you เออ ไม่ใช่ อย่าบอกนะว่าอยู่ชั้นบน ห้องกัปตัน โอ้ยอย่าร้องอีบ้าเอ้ยดาบฉัน เอ้ยมานี่ โยโฮคุณยายอยู่ไหนเอ่ย เอ้ยอยู่ชั้นล่างสุดอืมคุณยายไม่ทำภารกิจเลยฮะ โอ้เปิดหมดแล้ว โอ้ยเพื่อน โอ้ ดีโมไม่ดีโมใจกับยาบอจะมาอยู่กับกอ เล็กน้อยยายแก่ โอ้ยายแก่เข้ามาได้ยังไง ยายอยู่หลังเอง โอ้ ฉันต้องรีบฉันต้องรีบ ฉันต้องรีบ ดีโม มา เอโลยังอยู่ข้างในนี่หรือเปล่า โอ้ยสิโอ อืมโอ้ยไม่ ไอโลเจ็ดว้า เอ้ยตัวติด ฉันรับคานดิโม ตันไว้ไม่ไป <laughs> ว้า อืม ย่าตัดไปตอนชนะเลยเลยกัน ไอ้ เพชร ดีโม ทั้งหมดสร้างส่วนผสมยายแก่ อืมเรามาลองกระโดดน้ำก่อนจบเกม อย่า เอา มันไปบ่ได้ อืมชั้นบนเป็นไปได้เลยชั้นล่างล่ะ ไม่งานเรื่องพี่เลดดับอีกแล้ว โอ้ยมันไปไม่ได้อยากไปอยากกระเด็นไป แล้วคุณยายมันอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ ดีมา มานี่ มาไปคือ อืมแม่นจัด เดี๋ยวนะทำลายคุณยายได้สองบาท เพื่ออะไรวะ ไม่ขอเงินเลยเหรอวะ เล็กน้อย อืม อ่ะไม่มี รีเทิร์น ปืนใหญ่ออกมาเลยไอ้ฉันของแก จุ๊บแอ้ไม่ได้แดกหรอก โอ้โหได้ลุกไปเล่นสุมแอะ เจ้าเด็กเก๋นั่นทำให้ฉันดูเย่ จะฆ่ามัน โอ้ เย้ มาดูสิว่าตาต่อไปใครจะได้เป็นเอื้อเอื้อ มาดูสิว่าใครจะได้เป็นยายแก่น้ำเหงือกโอ้ โอ้ว้าวกุญแจ มานี่ อู้กระตะบลีเจบลีโย ปริ ไปแหละ อืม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 อ่ะอ่ะ โอ้ตรงนี้มีประตูลับด้วย ขาดอีกสองอัน ในพุ่มไม้น่าจะมี ไม่เจอ เร็วเร็วเร็วเปิดเร็วเพื่อ โคขวานไป คุณยายอยู่ไหนเอ่ยฉันมาแล้วพร้อมกับขวานอันใหญ่ยิ่งและยิ่งใหญ่ อุ๊ อืม อืม ล้มไปเลยยายแก เจอพั่วหน่อย แม่นเหมือนเดิม เดี๋ยวเดี๋ยว กระทืบว้าว เอ้ย ฟันหล่อเลย ตัวละครมันฟันหล่ออยู่แล้วหรือเปล่าวะ อุ้ย อู้กุญแจมาแล้วมามันตรงนี้ ตอนไหนวะ อืม ล้มไปเถอะคุณยาย หัวฉันนักใช่ไหมหน้าต่างไม่อย่าทำหน้าต่างบ้านกู แย่ไอ้แก โอ้ ฉันว่าฉันหากุญแจมาเปิดกล่อง สีเขียวดีกว่า เรามาลุ้นกันว่าเดี๋ยวผมไปหากุญแจก่อนนะแป๊บหนึ่งมาหาคมมาแล้ว ระเบิดขวด อืมอืมอืม ยังไม่ได้โยนเลย ว้าว อ่า ถ้าใครต้องตาย มันต้องเป็นกูกับ ยายแก่อ้วนนั่น เฮ้ย ฮัลโหลคุณยายอยู่ไหน ไปอยู่ด้านล่าง ยายอยู่ไหน การตามหาคุณยายเดี๋ยวผมไปหาคุณยายก่อนนะแป๊บนึง เจอยายแล้วยายมันอยู่นั่นว้า โดนช็อตแกลกแกลก แกต้องรู้ละเฮ้ยไม่ใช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 ่โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อี เดี๋ยวนะ เมื่อกี้กดไม่โดน บนหลังคามีกุญแจไหม ไม่ดูอะไรได้รับเปิดหีบ อ๋อ ยายผมมาหาแล้ว ตั้ง ยายอยู่ไหน ไม่ทำอะไรกินเลยเหรอ โอ้นี่ไงยายอยู่นี่ อืมต้องหาของหน่อยแล้ว อืม โอ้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  โอ้ก้อนหิน ได้เวลาแล้ว ที่จะ อะไรโอ้แต่นี่ไม่มีประตูแฮะ นะถือว่าดี เราจะโยนก้อนหินไปทางนู้นก่อนนะ โอ้ชิบ ไม่โดน มักแม่นปืน เอ้ยเอากระสุนนักแม่นปืนฉันมาเอากระสุนฉันมาเอ้ยยายอ้วนจะจะให้แกยิงยายแก่นั่น ไม่เอาเอานักแม่นปืนของฉันมาเนี่ยยิงก็ไม่โดนกระจอก ฉันขอจัดการแกก่อนเลยแล้วกันนะ ย่าใครฆ่าคุณยายได้ ไม่มีของเหลือแล้วอ่ะโอ้ เกี่ยวไหม ทำไมต้องเป็นอีตัวประหลาดหน้ายิ้มมาด้วยวะอืม